แหม่เมื่อกี้ผมเกือบรำแทบไม่ทันฮะ
เหรอ
โฆษณาจบเร็วฮะ
จบเร็ว
ครับผม
ครับรำกันแทบไม่ทัน
ใจหายเลยอ่ะ
เอ
เออ้
ย
มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะยิ่งช่วงนี้ใช่เลย
ครับ
นี่
อืม
ฉ่อยหน้าม่าน
มาแล้ว
สามน้า
ครับผม
ชื่อเรื่องวันนี้เหมาะกับโอ้โหทุกยุคทุกสมัยผมว่าพี่ก็เคยเจอ
ยังไงฮะ อืม
ใคร
ครับผม
ชื่อเรื่องว่าเพื่อนใหม่
โอ้ดีครับทุกคนมีเพื่อนมาเยอะยิ่งดีครับผม
อืม นะมีเพื่อนเยอะก็ดี
อ่าแต่ขอเพื่อนดีนะ
น่า
อ่าสนับสนุนกันและกัน
อ่าไปดูครับผมอ้าวเพื่อนใหม่
ฮะ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมกับคุณพระช่วย เสนอ ฉ่อยอารมณ์ขันรู้เท่าทันสื่อ ตอนเพื่อนใหม่
เอิงเอิงเอ้ยนี่ วัยรุ่นฟันน้ำนม น้องพวงครับผมนักเรียนไทย ซ้ำชั้นก็มาหลายปี ไม่ผ่านสักทีทำไงได้ เรียนป สี่ ปีที่หก สอบตกซะจนกลุ้มใจ สอบตกแบบซ้ำซาก จนอายุจะมากกว่าครูใหญ่ เพื่อนบางคนจบปตรีผมอยู่ป สี่ก็มานานหลาย ถึงผมจะเรียนนะไม่ค่อยเก่งแต่ว่าผมเจ๋งกว่าใครใคร <laughs> นักเลงจอมบูลลี่ตอนโดนครูตีมันสะใจ วันนี้มีเด็กใหม่มา คาดว่าต้องจัดใหญ่ รังแกมันให้หมดท่า สนุกเป็นบ้าสะใจสะใจ
เออเออสวัสดีจ้าเพื่อนจ๋า
โอ้ยสวัสดีจ้าเจ้าเด็กใหม่
อ้าว
มาโรงเรียนทำไมหรือ
ก็มาเรียนหนังสือสิถามได้
<laughs> หยอกย้อนใช่ไหมครับฮะ
อ้าว
ถ้าหยอกย้อนใช่ไหมครับ ต้องโดนค่าปรับจ่ายมาไวๆ
อ้าวแบบนี้ไถเงินกันชัดๆ
อ้าวอยากโดนอัดกันหรือยังไง
โอ้โหนักเลง
อยากโดนอัดแล้วจ่ายมา
โอ้โหทำไมต้องไถเงินด้วย
ก็เพราะแกมันซวยเจอนักเลงใหญ่
โอ้
<laughs> เอางี้อยากได้เงินกลับ แกต้องรับคำท้าทาย
ทายอะไร
มาเล่นทายและปัญหากันผู้ชนะนั้นได้เงินไปเอาไหม
งั้น
ฮะ
ฉันก็อยากได้เงินคืนแล้วฉันจะฝืนเล่นก็ได้
อ่ะคำถามแรกทายเลยนะ
อ้าวมีปัญหาแล้วก็ทายไป
ปลาอะไรแข็งเป็นบ้า
ปลาปริญญา
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่า นี่ ปลาที่แข็งจำไว้นะไอ้น้องก็คือปลากระป๋องไอ้น้องชาย จ่ายมา
ใจเหรอ
เฮ้ยจ่ายมาดิ เร็วเร็วเร็ว อ่ะอ่ะนี่นี่อ่ะปลาอะไรรักษาศีล
ปลานิล
ไม่ใช่ไม่ใช่ว้า
แล้วปลารักษาศีล
ปลารักษาศีลจำไว้นะก็คือปานาติปาตาไง
โอ้ เสียอีกแล้วอ่ะเอาเอางี้ฉันทายบ้างกันแล้วกัน
จ่ายมา
ฉันทายบ้างกันแล้วกัน ไม่งั้นฉันก็เสียเงินใหญ่หมาอะไรปีนต้นมะขาม
ฮะ
หมาอะไรปีนต้นมะขาม
หมาพยายาม
ใช่
เอาเงินมาเสียดีๆ
โอ้ยฉันไม่มีเงินที่จะให้
เฮ้ย
หมดแล้วอะหมดแล้วเนี่ย
ไม่ได้ เอามา
เออไม่ไม่โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย เอามา
ไม่เอาเฮ้ย
เอามา
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ย
วายวายวายขอบูลี่ <laughs> วายวายขอบูลี่ไอเด็กคนนี้ฟังลูกทุ่งไทย
เอาทำไมอ่ะ
เขาต้องฟังล็อกกับแรปซี่ฟัง อาร์ แอนด์ บี แบบรุ่นใหม่ฮะ แบบรุ่นใหม่วายวายฟังเพลงเก่ารอเรียนหน่อยเราวาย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 
โอ้ ล้อเลียนทำไมอ่ะ
เด็กคงไม่มีใครอยากยุ่งเด็กฟังลูกทุ่งวาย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 
โอ้ ล้อเลียนทำไมล่ะ
อ้าวนี่ เอ๊ะทำไมเด็กชายโยงถึงขี้มูกโป่งและน้ำตาไหลอะ
ก็เด็กชายบวงเขาล้อหนู
เอา
ว่าหนูชอบดูลูกทุ่งไทยอ่ะโอ้ใช่ครับครูครับ
เหรอ ฮะ
มันบอกคงไม่มีใครอยากยุ่งฟังเพลงลูกทุ่งไม่ฟังเพลงใหม่อ่ะ
เอ้ยทำไมก็ไปล้อเพื่อนแล้วนี่ทำไมถึงไปล้อเพื่อนฮะชักเลอะเลือนกันไปใหญ่
มันล้อหนู
เลอะเลือนกันไปใหญ่
ครูครับมันล้อหนู
พอแล้ว
ล้อหนูอ่ะ
เดี๋ยวครูจัดการให้ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเออ
เอา เอามัน
เพลงลูกทุ่งมันก็เพราะดีลูกทุ่งไม่มีเออว่าวันตายลูกทุ่งไม่ตายเพราะมันมีมนต์
อ้าวแล้วสุรพลทำไมตายอ้า
โอ้ยลูกทุ่งไม่ตายไม่มีวัน
เอ้าแล้วก็สายันละทำไมตาย
แน่ลูกทุ่งไม่ตายอย่างแน่นอน
อ้าวแล้วทินกรละทำไมตาย
โอ้ยโอ้ยลูกทุ่งไม่ตายหายห่วง
อ้าวแล้วนะพวง
เออทำไมตาย ยังไม่ตาย
เอ อ ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งร้องโยงไม่ต้องร้องให้ไป เพลงลูกทุ่งของไทยเรารุ่นใหม่รุ่นเก่าแล้วก็ฟังได้
ครับ ครับ
ถ้าเธอชอบเพลงเก่านั้นคนที่ชอบเหมือนกันมีมากมาย
ครับ
เออถ้ามีมากมายโซเชียลมีช่องทางดีมี community อย่างหลากหลายคนที่ชอบเหมือนกันนั้นได้พูดคุยกันทางออนไลน์
ครับครูครับ
ลูกทุ่งไม่มี limit การใช้ชีวิตและไลฟ์สไตล์โลกของเรามีตั้งขาวดำมีวัฒนธรรมและที่หลากหลายเยอะเราต้องยอมรับความแตกต่างไม่ใช่เข้าข้างเพราะว่าชอบใจคนชอบเหมือนเรามีตั้งเยอะปล่อยพวกเลอะเทอะเขารอไป
ครับครับครับคุณครู
รอเพื่อนนะ
ครับครับ
ไม่ดีเนี่ย
คุณครูผมจะหากลุ่มดูทางออนไลน์
ดีมากลูกเออดีมากดีมากนี่ส่วนแกจอมบุรีเอ้าส่วนแกจอมบุรีรอเพื่อนแบบนี้ไว้ไม่ได้ต้องให้ซ้ำชั้นอีกสักปีต้องให้ซ้ำชั้นอีกสักปีเด็กไม่รักดีถ้าไม่เพื่อนอาย
ขอโทษครับคุณครูผมไม่อยากอยู่ป สี่ ใหม่
ทำไมอ่ะ
ถ้าซ้ำชั้นอีกคงแย่ผมคงจะแก่กว่าครูใหญ่
เอ๊ะเจ้านี่ก็แก่กว่าอยู่แล้ว
เอชาเอชา ชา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 
จะจะ น้อยแม่
แม่
นี่ก็อายุเยอะกว่าครูใหญ่ตั้งสามปีละ
โอ้โห
เรื่องราวของเพื่อนใหม่ที่เข้ามาในห้องเรียนหรือว่าเข้ามาเจอมาเจอกันแล้วโดนบูลลี่ไงเดี๋ยวนี้เขาเขาห้ามนะ
ใช
บูลลี่กั่นน่ะ
ก็คือไปพูดถึงสิ่งที่ไม่ดีแต่บางทีมันต้องแยกให้
ใช่
ไม่
ออกบูลลี่กับหยอกล้ออย่างเช่นถ้าเราอยู่ในกลุ่มเพื่อนกันเนี่ยแล้วเราอำเราเคยอำกันเงี้ยอ่ะ
อืม
อืม
อย่างอำ
อย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่น
สมมติอ่ะอำพี่เท่งว่าไอ้เจ้าชู้
อ่า
อะไรเงี้ย
คือไม่ใช่อำหรอกเนี่ย ไม่ใช่อำอันนี้เรียกเรียกว่าสะกิด เออสะกิดเนี่ย
ไอ้หน้ารออะไรเงี้ยสมมติ
เออ
เออ
ในกลุ่มเพื่อนอะบางทีคนฟังเขานึกว่าเราจะบูลลี่กันแต่นี่คือแซว
เราบูลลี่กัน แซวกันอืม
คือหยอก
ไม่และอย่างคือคนแต่ละคนเนี่ย
อืม
เราจะให้เขาเหมือนเราเราจะเอาเหมือนเขาไม่ได้หรอก
เออใช่พี่เท่ง
บางทีเขาชอบเขาสิ่งนั้น
อย่างนั้น
อืม
บางทีเราเราไม่ชอบก็ไม่ไม่ไม่ผิดนะ
อืมอืม
อืม
แต่เราไม่ใช่พอเขาไม่ไม่ชอบแล้วเอ้ยไม่ชอบอย่างนี้เว้ยไม่ได้
เออ
อืม
บางบางคนเนี่ยอย่างอย่างในเรื่องราวเนี่ยคือแบบเอ้ยฟังเพลงลูกทุ่งก็เฮ้ยทำไมมันนอกจังเลยโหฟังแต่ลูกทุ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มันเป็นสิทธิ์ของเขาในการที่เขาจะฟังจะเลือกจะชอบอะไรนะ
ใช่ป่ะ เออ อืม
เหมือนร้านขนมจีนก็ยังมีหลายน้ำยาเลย
นี่
อ่า
คุณชอบน้ำยาคุณจะชอบแกงน้ำพริกหวานๆของกับเด็กก็ได้
ครับ
อืม
ไม่ชอบขนมจีนก็ไปกินข้าวขาหมูก็ได้ใช่ไหมพี่
อ่าใช่โอ้ดีมากไอ้เนี่ย
เออ
อ่าเอาอาทิตย์หน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับผมนะฮะเจอเจอกันทุกวันอาทิตย์ตอนโด่งสิบโมงตรงครับทางช่องนี้ครับ
เออ
Workpoint กดหมายเลขยี่สิบสามวันนี้คุณพระช่วยลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ